การที่ เรามาบวชเป็นพระเนี่ย มาบวชเพื่ออะไร ไม่ใช่มาบวชเพื่อสนองกิเลส เพื่อหวังลาภสักการะไปวันๆ บวชแบบนี้ไม่ได้บุญ บวชไปเรื่อยก็ยิ่งได้บาป แต่เราบวชเพื่อละกิเลสนะคุณโยม พระสงฆ์เนี่ยเมื่อมาฟังคลิปเนี่ยฟังให้เข้าใจได้นะ บวชเพื่อละกิเลสไม่ได้สนองกิเลสไม่ได้บวชเพื่อเลี้ยงชีพ ถ้าคิดว่าตน ขี้เกียจทำมาหากินขี้เกียจทำงาน ทางโลกวุ่นวายเหลือเกินเลยมาบวช แบบนี้อย่าบวชเลยดีกว่า บวชไปนานๆยิ่งเป็นบาปยิ่งไม่ได้บุญ ผู้ที่จะบวชจะต้องมีศรัทธาตั้งมั่นต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยก่อน แต่ส่วนมากที่อาตมาภาพเห็นนะพระสงฆ์จะเป็นอย่างนี้นะยิ่งอยู่นานๆเข้านานเข้านานเข้าหลายวันเข้า ก็ยอมทำตัวข่มผู้อื่นทำตัวเป็นใหญ่ ทำตัวเป็นใหญ่อะไรเงี้ย เหมือนกับที่หลวงพี่เนี่ยมาเจอ มาบวชเนี่ยนะหลวงพี่จะเล่าให้ฟัง หลวงพี่ก็พูดปราศัยธรรมะกับคุณโยม เหมือนที่คุยเพราะว่าสนิท หลวงพี่จะเล่าให้ฟังและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ให้คุณโยมรู้ไว้เลยว่า โยมทุกคน ถ้าเป็นผู้ชายก็เท่ากับเป็นพ่อของเราถ้าเป็นผู้หญิงก็เท่ากับเป็นโยมแม่ของเรา ให้เราเข้าใจอย่างนี้นะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อพระสงฆ์ องค์นั้นเนี่ยเขาเห็นหลวงพี่พูดปุ๊บเขาก็บอกว่า ไอ้พวกที่คุย มึงคิดว่า มึงคิดว่า เขาคนนั้นน่ะเป็นแม่มึงหรืออะไรอย่างนี้ สันดาน ชั่วหยาบ มีราคะจริตว่าแบบนี้ หลวงพี่ก็เลยไม่ยินดีไม่ยินร้ายอะไรทั้งนั้นเพราะตัวเขาเนี่ยพูดเองตัวเขาก็แสวงหานรกด้วยตัวเขาเองประมาณนี้ หลวงพี่จะบอกอะไรให้ฟังนะว่าตัวใครที่เป็นทุกข์ก็ตัวเขาเองนั่นแหละที่เป็นทุกข์ คือ พระศาสดาตรัสว่าผู้ที่กำลังสร้าง สร้าง ความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นเนี่ยผู้นั้นกำลังสร้างทางไปสู่ขุมนรกนะคุณโยม หลวงพี่ก็เข้าใจว่าเขาอยากเขากลัวเราได้ดี แต่ว่าการที่พระเนี่ยพูดคุยกับโยมมันเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะเป็นโยมผู้หญิงโยมผู้ชายมันก็พูดคุยได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ได้ผิดศีลอะไร ขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์เราพูดคุยแบบไหน สิ่งที่ไม่ควรพูดคุยก็คือว่า พูดจาเพื่อให้โยมสนองตนด้วยกามแบบนี้ไม่สมควร พูดจาเพื่อให้โยมลุ่มหลง อ่า แบบนี้ก็ไม่ ไม่สมควร พูดเห็นโยมผู้หญิงพูดจาปากหวานใส่แบบนี้ก็ ก็ไม่สมควรอีก แต่เวลาหลวงพี่พูดคุยเนี่ย หลวงพี่พูดคุยด้วยธรรมะ เมื่อพูดคุยธรรมะ เจตนารมณ์เป็นธรรมะเนี่ยไม่ได้ผิด เนี่ยพอหลวงพี่มาบวชเนี่ย หลวงพี่ก็จะเห็นว่าพระสงฆ์เนี่ย ปฏิบัติเนี่ยไม่ค่อยได้ แม้แต่การเดินบิณฑบาตยังเดินผิดเลย อืม เห็นเยอะ ยังเดินผิดเลย เดินก็เดินขาถ่าง เดินก็เดินเหมือนกับฆราวาส ไม่ได้นะ ต้องเดินสำรวม เดินสำรวมสำเนียกดูด้วย เดินสำรวม อืม ไม่เดินหลังค่อม อืม ไม่เดินเหมือนนักเลง ต้องเดินสำรวม อืม เวลาบิณฑบาตก็ไม่คุ ไม่พูดไม่คุยกัน เวลาที่ไปเห็นโยมผู้หญิง เอาแล้ว มองผู้หญิงแล้ว มองผู้หญิงแล้วก็พากันไปพูดไปคุยกัน ว่าผู้หญิงคนนี้สวยจังเลย หุ่นดีจังเลย แบบนี้มันไม่ได้นะ เราจะไปบอกว่าคนนั้นคนนี้สวยไม่ได้นะ เราเป็นพระ แบบนี้เป็นอาบัติปาจิตตีแล้วนะ เมื่อพูดคุยถึงผู้หญิงคนนั้นคนนี้สวย จะถามหลวงพี่ว่าพระเนี่ยจะติดสังฆาทิเศษไหม เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะติดสังฆาทิเศษแน่นอน เพราะว่าเมื่อ เมื่อเห็นผู้หญิงปุ๊บ ก็เกิดกำหนัดอยู่แล้วอะคุณโยม แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้น เวลาไปบิณฑบาตเนี่ย เราห้ามมองโยมผู้หญิงโดยเด็ดขาด เราจะไม่มองนะ ให้เรามองบาตรของตนเอง ให้เรามองบาตรของตนเอง ไม่ใช่ไปมองเหลือบตามองโยมผู้หญิง เห็นโยมผู้หญิงคนนั้นคนนี้สวยอะไรเงี้ย ไปมองไม่ได้ ต้องสำรวมอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้มันจะเป็นโลภวัชชะ ญาติโยมก็จะติเตือนเอาว่าพระสงฆ์ไม่สำรวมเลย แต่หลวงพี่เวลาไปบิณฑบาตหลวงพี่ไม่เคยมองผู้หญิงเลยนะ ไม่เคยมองผู้หญิงอะไรทั้งนั้นเลย ไม่มี แม้แต่หลวงพี่ไม่บวช หลวงพี่ก็ไม่เคยมอง อ่า จะบอกให้บางคนก็จะถามว่า อ้าว แล้วถ้า ถ้าไม่มองจะให้ทำยังไง ก็ไปตลาดไปกับโยมแม่อย่างเงี้ย ตอนเป็นฆราวาสก็ไม่เคยมองผู้หญิงนะ จะบอกให้ ไปก็ไปช่วยแม่ถือของไปซื้อของด้วยกันอะไรเงี้ย ไม่มี อืม แล้วหลวงพี่ก็ไม่มีความคิดอยากจะมีคู่รักด้วยซ้ำ อืม จะบอกให้ อืม สิ่งที่หลวงพี่พูดคุยอยู่กับผู้หญิงก็คือน้องสาวตนเอง หลานสาวตนเองเท่านี้ อืม จะบอกให้ แล้วมาบวชกันก็มาเล่นโทรศัพท์เล่นมือถือกันเนี่ย แล้วก็ชอบไปดูผู้หญิงในติ๊กตงติ๊กตอกอะไรแบบเนี้ย หลวงพี่อยากจะถามอย่างหนึ่งว่าท่านทำถูกต้องไหม ลองสำเนียกดูสิ ท่านเป็นพระภิกษุนะ แต่หลวงพี่มามาบวชเนี่ย หลวงพี่ก็ไม่ค่อยได้ได้เล่นโทรศัพท์นะ จะบอกให้ ส่วนมากก็ฟังแต่ธรรมะ วัดพุทธแสงธรรม หลวงพ่อสมชายอย่างเงี้ย เออ ไอเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรแบบนั้น หลวงพี่ไม่ค่อยได้เล่นหรอก ส่วนมากก็มีแต่คุยโทรศัพท์กับหลาน กับโยมแม่แค่นี้ ประมาณนี้นะ เข้าใจ